เดินไปบุกไปไม่ถึงดอก ทางยากโพด พี่น้อง นี่นาที่หว่านข้าวไว้ มาดูน้ำดูข้าวนาจ้า มาดูเด้อ พี่น้องได้ยินเสียงรถเสียงถนนเห็นถนนไหมคะ นู่นถนนไปบุรีรัมย์ ไปสุรินทร์ไปอุบล แล้วก็ไปกรุงเทพเด้อจ้าเด้อนี่ไปกรุงเทพต้องขึ้นไปทาง นู่น คนที่มาไถนา เขามาดูน้ำนา พายุจะมา น้ำใหญ่จะมา แต่ว่าวันนี้ก็เลยมาดูก่อนยังมาไม่ถึง บรรยากาศดีมากเลยจ้า เห็นวัดไหมคะวัดอยู่กลางทุ่งนานู่นก็ ตอนนี้ เขาเริ่มออกมาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนากันเยอะแล้วนะคะ เมื่อยี่สิบปีสามสิบปีที่แล้วไม่เห็น มาสมัยนี้ ทุกอย่างเจริญ วัดก็มาอยู่ใกล้นา นู้นดูรถวิ่งค่ะรถวิ่งเต็มเลย มาปิดคะนากั้นน้ำเอาไว้ก่อนรอฝนใหญ่จะมา นี่ค่ะ แตกระแหงหมดแล้วเทวดาเอ้ยเมื่อไรจะมาจักที ที่อื่นเขาน้ำท่วมหมดแล้วน่ะให้มาทางนี้เบิ้ง ทางนู้น ทางนู้นเขาก็สูบน้ำเอาไว้เลยเขาไม่รอฝน เรานี่ต้องรอก่อน พายุใหญ่จะมา รอก่อนรอก่อน อดใจไว้อีกนิดนึง ใกล้ถึงแล้ว ถ้าน้ำมาก็ได้ใส่ปุ๋ยก็อุ้ยเหมาะเลยแหละที่นี่ งาม เป็นนาของพ่อแม่ เป็นนาของพ่อของแม่จ้า รถก็วิ่งตลอดเวลา เพราะมันเป็นถนนสายหลักถนนสายสองสี่ ที่วิ่งเข้ากรุงเทพ วิ่งไปโคราช แล้วก็วิ่งไปบุรีรัมย์ วิ่งไป อุบล ศรีสะเกษ สระแก้วอะไรไปได้หมดเลยจ้ะ ทางนู้นก็จะเป็นโรงไฟฟ้าเห็นไหมคะ ที่เห็นกำแพงขาวๆนั่นคือโรงไฟฟ้าจ้ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอจบไลฟ์แค่นี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ สวัสดีค่ะ